เมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา สิ่งที่เรากลัวจะสูญเสียมากที่สุด มักเป็นสิ่งที่เรามองว่ามีค่ามากที่สุดในชีวิต แต่ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าใครบางคน เริ่มไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือนเดิม วิดีโอนี้อาจช่วยให้คุณพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ข้อที่ 1 เมื่อเรารู้สึกหมดคุณค่าในสายตาใครบางคน หลายคนคงเคยอยู่ในจุดนั้น ที่รู้สึกเหมือนเราไม่มีค่าสำหรับใครบางคนอีกต่อไป อาจจะเป็นคนรัก เพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ความรู้สึกแบบนี้มันบั่นทอนจิตใจทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และหลายครั้งเราก็พยายามทำทุกทางเพื่อให้ได้การยอมรับกลับคืนมา เราอาจพยายามเอาใจมากขึ้น ทำตัวมีประโยชน์มากขึ้น หรือพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองยังมีค่า แต่ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ กลับยิ่งผลักพวกเขาออกไปไกลเท่านั้น เพราะในสายตาพวกเขา เรากำลังบอกโดยไม่รู้ตัวว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะอยู่ตรงนี้เสมอ และเมื่อพวกเขารู้ว่าเราจะไม่จากไป คุณค่าของเราก็จะค่อยๆลดลง ข้อที่ 2 ถอยเพื่อให้เขาเห็นคุณค่าอีกครั้ง คำตอบง่ายๆคือ ถอยออกมา ไม่ใช่เพื่อประชด ไม่ใช่เพื่อเล่นเกม แต่เพื่อให้คุณได้ให้คุณค่ากับตัวเองอีกครั้ง การถอยออกมาคือการให้พื้นที่กับตัวเอง ให้ใจได้พัก ให้เวลาฟื้นฟูพลัง ให้โอกาสอีกฝ่ายได้คิด และได้รู้สึกถึงการขาดหายของเรา เหมือนของเล่นชิ้นโปรด ตอนอยู่ใกล้ทุกวัน เรามักไม่เห็นคุณค่า จนวันที่มันหายไป เราถึงเพิ่งรู้ว่าเรารักมันมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน บางครั้งการถอยออกมาคือทางเดียวที่จะทำให้เขาได้รู้ว่าคุณมีค่ามากเพียงใด ข้อที่ 3 กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ระหว่างที่คุณถอย อย่าหายไปเฉยๆ แต่ให้ใช้เวลานั้นกลับมาดูแลตัวเอง เริ่มออกกำลังกาย เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เริ่มทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แต่งตัวดีขึ้น ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มีคุณภาพ เพราะเมื่อคุณมีความสุขกับตัวเอง คุณจะมีพลังบวก และแผ่แรงดึงดูดออกมาโดยธรรมชาติ คนรอบตัวจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความมั่นใจในตัวคุณ และเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณอีกครั้ง ข้อที่ 4 ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน อีกสิ่งสำคัญที่คนจำนวนมากมองข้าม คือขอบเขต หลายครั้งเรารู้สึกหมดคุณค่า เพราะเรายอมเกินไป เราไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าปกป้องตัวเอง การตั้งขอบเขตคือการบอกโลกว่า ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร และอะไรที่ฉันไม่ยอมรับ คนที่เคารพตัวเองจะกล้าบอกว่าพอแล้ว และนั่นแหละคือจุดที่คนอื่นเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเรา อย่ากลัวที่จะพูดตรงๆ อย่ากลัวที่จะรักษาพื้นที่ของตัวเอง เพราะการตั้งขอบเขตไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือการเคารพตัวเองในระดับที่ลึกที่สุด ข้อที่ 5 เลือกสิ่งที่ดีต่อใจ เมื่อเรากล้าตั้งขอบเขต เราจะเริ่มเห็นว่า ใครควรอยู่ในชีวิตเราและใครไม่ควร บางคนอาจกลับมา บางคนอาจหายไปตลอดกาล แต่นั่นไม่ใช่การสูญเสีย มันคือการคัดกรอง เพื่อเปิดทางให้คนที่เห็นคุณค่าของคุณจริง ๆ ได้เข้ามาแทนที่ จำไว้นะ ถ้าใครไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่เป็นเพราะเขายังไม่พร้อมจะเห็นของดีที่อยู่ตรงหน้า ข้อที่ 6 รักตัวเองให้มากที่สุด สุดท้ายแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามใครเพื่อให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แค่กลับมารักตัวเอง กลับมาให้เกียรติตัวเอง กลับมาใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ เพราะเมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง โลกภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาคุณ คนที่เหมาะสมจะเข้ามาเอง คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆหายไปเอง แล้ววันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่เลือกไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อใครอีกต่อไป สรุปสั้นๆจากใจ ถอยออกมาเมื่อรู้สึกว่าตัวเองหมดค่าในสายตาใครบางคน ให้เวลาและความสำคัญกับตัวเอง ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และคนใหม่ๆ ที่ดีต่อใจ ผมหวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้คุณกลับมามีแรง กลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องใช้ชีวิตเพื่อเติบโตไปด้วยกันครับ